หมอนนกแต้แวด ถ้าเป็นจริง หรือถ้าให้อีหลีกะสาธุ โอ้ แล่นเข้าป่าแล้ว แล่นเข้าป่าแล้ว รีบรีบรีบไปเลย ไสล่ะ แล่น แล่น มันแล่นมานี่แหละ แล่นมาเนี่ย แล่นมานี่ มึง นี่ นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ มัน เอ้า คือจังซี่ ขาจังซี่ ฮะ เอ้า บ่แม่นมันตุยบ่ คือแล่นมาเมื่อกี้ บ่ตุยนะครับ บ่ตุย อันนี้อาจสิเป็นวิถีธรรมชาติของเขานะครับ ที่เวลาตกใจอาจสิมานอนหมอบหรือนอนหงายจังซี่นะ เอ้า เห็ดเลยครับ นี่เห็ดเลย เห็ดตะปูอีก ว้า มันแล่นมานอนอยู่บ่งจังซี่วะ งามแท้วะ เห็ดตะปู ท่านอนของเขานะครับ เฮ้ย ตาฮักหลายยังวะ โอ้ เพิ่งแล่นมาเนาะ เฮ้อ เบิ่งนะครับ นี่ บ่ทันได้นั่นนะครับ มันเพิ่งแล่นมา <laughs> เอา มี นี่ มีหมากไม้ หมากอีหยังวะ แล้วก็หิน หิน อ้าว อยู่นำกันพอดีเลยกับเห็ดตะปู หุย สองอย่างสามอย่างบัดทีเนี่ย โอ้ เนี่ย อาจสิแม่นบ่แม่น แล้วแต่วิจารณญาณนะครับ บ่แม่นเพิ่นให้ข่อยแล้วบ่ครับ เฮ้อ หมอนนกแต้แวดนั่นนะ เฮ้อ ถ้าเพิ่นให้ก็ โอ้ ขอบคุณหลายๆ นอนอยู่ข้างเห็ดตะปูอีกต่างหากเว้ย โอ้ เด้อ ได้สองอย่างนะครับ ก็ โอ้ ถือว่าโชคดีนะครับ หมอนนกแต้แวด ถ้าเป็นจริง หรือถ้าให้อีหลีกะ ขอขอบคุณหลายๆ กะ ขอให้อีสานบ่เจ้าโชคโชคหมานหมานตลอดไปเด้อ สาธุ อีตะเวนกะทรงกลดพร้อม บุ้ย สุดยอดเลย อันนี้เฮามา โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ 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 โอ้